หลายคนสงสัยนะคะว่าเป็นดีลเลอร์แล้วนะคะ อยาก Copy ลิงก์ตัวเองนะคะ ส่งให้เพื่อนนะคะ ต้องทำยังไงบ้างนะคะอลินะคะ มีคำตอบให้คุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม แล้วก็แชร์แบ่งปันให้เพื่อนเยอะๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
อ้าวขั้นตอนแรกนะคะเราเข้าไปซิมปันสุขของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ พอเข้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ระบบนะคะเข้าระบบของเรานะคะ ใครที่ยังไม่เข้าระบบก็จะเข้าระบบของตัวเองได้นะคะกรอกรายละเอียดเข้ามานะคะ แล้วนะคะจะเห็นหน้าต่างตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปตรงนี้นะคะอ้าวกดเสร็จเรียบร้อย กดเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นนะคะลิงก์ต่างๆของเรานะคะ ตรงนี้มีสองลิงก์นะคะ ลิงก์แรกนะคะ แล้วก็ลิงก์ตัวที่สอง ลิงก์แรกคือขยายนะคะ ขยายแฟรนไชส์ของเรา ลิงก์ที่สองก็คือลิงก์รายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับนะคะซิมปันสุขของเราว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ เราจะคัดลอกลิงก์พวกนี้นะคะ ไปวางนะคะอ้าวยกตัวอย่างอลินะคะ วางใน ไลน์ นะคะอ้าวเราจะทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็กดคัดลอกตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเสร็จนะคะ ให้เราไปวางนะคะในนะคะใน ไลน์ ของเรานะคะ กดแช่นะคะ กดแช่แล้วก็กดวางค่ะอ้าวเสร็จเรียบร้อยก็กดส่งได้เลยนะคะ นี่ก็คือเราได้แล้วหนึ่งลิงก์นะคะอ่าต่อมาลิงก์ที่สองนะคะ เราก็ทำเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ กดคัดลอกค่ะ เสร็จเรียบร้อยให้มันขึ้นนะคะ ขึ้นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เราก็นะคะนำไปวางได้จ้าอ้าวกดแช่นะคะ แล้วก็กดวางค่ะ นี่ค่ะอ่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็คือลิงก์ขยายแฟรนไชส์ของเรานะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองก็คือลิงก์นะคะ ตัวที่สองเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะอ่ะคลิกดูก่อนก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับนะคะ โครงการซิมปันสุขของเรานะคะ มีรายละเอียดแล้วก็จะมีนะคะ มีคลิปให้เราศึกษาได้ศึกษาได้เรียนรู้นะคะว่านะคะซิมปันสุขคืออะไรนะคะฟิลคืออะไรนะคะ แล้วก็นะคะถูกกฎหมายไหมนะคะ ใครเป็นผู้นะคะบริหารนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีคลิปต่างๆนะคะของรุ่นพี่นะคะที่เขานะคะมาพูดเกี่ยวกับนะคะซิมปันสุขของเรานะคะ ลองเข้าไปศึกษารายละเอียดดูได้นะคะอ้าวโอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า